แล้วใครที่ชอบดราม่า
แล้วใครที่ชอบดราม่า
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
วันนี้ป่วย
วันนี้ป่วยค่ะ
แต่จะมาบอกว่า
แต่จะมาบอกว่า
เสื้อ Winner ออกแล้วนะคะ
เสื้อ Winner ออกแล้วนะจ๊ะ
เสื้อ Winner มีดีที่รูดซิปได้
เสื้อ Winner มีดีที่รูดซิปได้
จะใส่เป็นแจ็คเก็ตหรือเสื้อทำงานก็ได้
จะใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อทำงานก็ได้
มีให้เลือกแปดสีหกไซส์
มีให้เลือกแปดสีหกไซส์
มีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัด
อยากได้รีบกดตะกร้าหรือทักแอดมิน
อยากได้รีบกดตะกร้าหรือทักหาแอดมิน
รอบนี้พลาดรอมาอีกสามเดือน
รอบนี้พลาดรอมาอีกสามเดือนนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
อยากได้ชุดทำงานดี
อยากได้ชุดทำงานดี
ๆ ต้องใส่ Workwear นะคะ
ๆ ต้องใส่ Workwear นะคะ ตำรวจมาตำรวจมา
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่แล้ว work work workwear Thailand.